คิดมาวางอย่าไปสนใจอยู่กับปัจจุบันถ้าโยมทำได้อย่างนี้นี่ จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนก็ชื่อว่าเป็นสมาธิแล้ว นะจิตมีอารมณ์อันเดียว การเดินจงกรมไม่ใช่ว่าจะต้องท่าทางอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เกี่ยว นะ คนนอนป่วยก็เป็นสมาธิได้ พระศาสดาบอกว่า ภิกขุแม้นอนอยู่เนี่ย แต่ถ้าเธอนั้นเมื่อเกิดความครุ่นคิดในทางกามทางพยาบาททางเบียดเบียนขึ้นมา ภิกขุที่นอนอยู่เนี่ยก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออกบรรเทาไปทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือ ภิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ กระทำความเพียรเผากิเลสรู้สึกกลัวต่อสิ่งลามกเป็นผู้ปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด